สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องทั้งหลายเข้ามาชมดู วี ซี ดี คาราโอเกะนี้ยาม วี ซี ดี นี้มียี่ยังบ่ถูกกรุณาขอเจ้าบอกคอย และฝากคำวิจารณ์ไว้ ขันเจ้าบ่บอกคอย คอยสิบ่ฮู้ขอบคุณหลายๆเด้อ เครื่องสำอางสำหรับผู้ที่เป็นสิว เครื่องสำอางสำหรับใช้หนังต่วนแตกหรืออาบแดด ไม่มีสารแอลกอฮอล์ ต่อต้าน ยับยั้งรอยย่นบนใบหน้า ใช้สำหรับทำความสะอาด ผิวผสม ผิวแห้ง สารสกัดเข้มข้น ใช้สำหรับผิวหน้า ผิวกระชับ แห้งเร็ว รักษาความชุ่มชื้น เก็บไว้ได้นาน กระจ่างใส น้ำนม หลายเท่า มากกว่าสอง ผิวธรรมดา บำรุง ควบคุมน้ำมัน ไม่มีน้ำมัน ผิวมัน ซ่อมแซมและดูแล ผิวที่ไวต่อสิ่งกระตุ้น ผิวแพ้ง่าย สามารถละลายได้ ล้างหน้า กันน้ำ ฟอร์ม